สวัสดีครับ เช้าวันไม่เช้าแล้วเที่ยง วันอังคารที่ 5 กันยายนแล้วนะครับ ทักทายดรวีด้วยนะ ก็ครูจัดกลุ่มฝึกโจทย์กับครูขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าจากกลุ่มเรา จากกลุ่มแฟนคลับของเรานี่เอง คือทุกคนติดหนึบมากอาจารย์กองทัพขาอะไรยังไงดีขาดครูไม่ได้เลย <laughs> สัปดาห์หนึ่งยังคิดถึงครูอยู่เลยขอบคุณครับทุกคน ก็เลยจัดกลุ่มนี้ขึ้น ก็เลยหวังว่ากลุ่มนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฝึกโจทย์เชิญชวนเพื่อนๆมาได้ กลุ่มนี้มีจุดประสงค์ตรงไปตรงมาอย่างเดียวเลยคือ 1 ฝึกโจทย์กับครูเท่านั้น 2 โฆษณาคอร์สครูเท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้ทำและกรุณาถามรายส่วนตัวเท่านั้นจะดีสุดไม่ว่าจะของครูหรือดรวีนะครับครูจะยกตัวอย่างไปเรื่อย ไม่ได้มีใครบังคับครูได้นะครับ ใครสนใจไปลงคอร์สของครูจบข่าว ใครสนใจเต็มฉบับไปเลือกลงกับดรวี แล้วพวกเธอก็จะได้ pattern ที่เป็นเต็มฉบับเองนะครับ เอาละข้อ 2 เรื่องราวของ STEM ทุกคนไป Open House ที่เควิทแล้ว ตื่นเต้นกับเรื่องนี้สิ่งเร้าที่นั่นเร้าและยั่วยวนใจกว่าครูอีกนะครับ ก็เด็กๆที่นู่นก็ลูกศิษย์เยอะมากเหมือนกันแหละนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้นี่เองที่เราจะได้สอบสมาคมของเขานะดรวีเตรียมตัวยัง <laughs> นี่นะครับ STEM Education Research Center ต้องเรียกว่าอยู่ที่นี่เป็นสาขาของนี่ดรวีจบอิลลินอยนะเธอดรวีเธอจบอิลลินอยนี่ไม่ได้เตรียมมาก่อน เธอจบอิลลินอยเออ ผ่านผ่านทุกคนตื่นเต้นเพิ่งเห็นว่าผ่านโอเค ทุกคนครูเลยยกตัวอย่างหนึ่ง STEM มาให้ทุกคนดู ที่นี่เปิดที่สิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวเคนโดเขาจะบินไปอยู่ไปเที่ยวนะ เดี๋ยวบอกเขาถ่ายรูปกับที่นี่มาให้ดูด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามาดูข้อ 2 เลยครูใจความสำคัญอยู่หลังจาก 2 นาทีแรกนี่นะทุกคน จงหา a คูณ b เมื่อ a b c เป็นจำนวนเฉพาะที่แตกต่างกัน และสอดคล้อง 2 เงื่อนไขนี้ 1 กับ 2 ครับเด็กๆครับ เขาถาม a คูณ b คูณ c โอเค ฉันรู้ฉันรู้ฉันทราบ แต่คำสำคัญล่ะคำว่าจำนวนเฉพาะที่แตกต่างกันจำนวนเฉพาะที่แตกต่างกันเด็กๆเหลือบไปดูเลข 92 ครับ เราเรียกเลขนี้ว่าเลขคู่ครับ เลขคู่คือคำสำคัญของข้อนี้ง่ายๆ สั้นๆ เท่านี้นะ เอาพูดจริง เลขคู่ทำให้เรารู้เลยว่าจำนวนเฉพาะที่สามตัวที่บวกกันแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นเลขคู่ต้องมีหนึ่งในนั้นเป็นเลขคู่นะ เพราะว่าผลบวกของเลขคี่บวกเลขคี่จะได้เลขคู่ แล้วมันต้องนะอีกตัวหนึ่งต้องเป็นเลขคู่แหละ นะครับ อันนี้เรียกว่าภาวะคู่คี่เฉยๆเลยนะ parity ทีนี้พอทุกคนได้เลขคู่เลขจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขคู่มีเลขเดียวลูกเลข 2 สมมุติชื่อ A เฉยๆนะครูตั้งชื่อโดยไม่ได้กำหนดหรอกแต่อันนี้ในใจนะ แต่ก็เขียนออกมานอกใจพวกเธอดูก่อน เพราะเขาไม่ได้บอกว่า A ต้องน้อยสุด แต่สุดท้ายเขาต้องการหาผลคูณของ AB ทุกคนครับ next step เราเอาสมการนี้แหละ ไปแทนโดยการทำอะไรครับ เอา a ไปแทนก่อน แล้วทุกคนก็จะได้สิ่งนี้ออกมา ถูกไหมทุกคนจะได้สิ่งนี้ออกมา ย้าย เอา a ไปแทนเฉยๆนะลูกไม่ต้องงงสงสัย ดังนั้น <coughs> เอา a ไปแทนในสมการนี้เฉยๆทุกคนไม่ต้องงงสงสัย นะ ก็ ทีนี้ ทุกคนครับ ครูขออนุญาตจัดคู่สิ่งไหนกับสิ่งไหนสิ่งนี้กับสิ่งนี้แล้วดึงเลข 2 ออกมาเป็นตัวร่วมครับ เลข 2 ออกมาเป็นตัวร่วมเห็นไหมครับ แล้วครูเอา 90 ตัวนี้แหละไปแทนอีกครั้งหนึ่งสาระสำคัญอยู่ที่นี่แต่เมื่อกี้คือแจ้งกฎกติกา แล้วย้าย180ไปลบแล้วใช่ไหมครูนี่ลบแล้วนะครับ ตั้งลบดีๆนะช่วงนี้เด็กๆผิดบ่อยครั้งมากเด็กครับครูไม่ทราบเลยว่า B กับ C มันจะอะไรมาคูณกันก็ช่างเขาเถอะ แต่ครูหาคำตอบให้พวกเธอได้แล้วว่า 4,042 จบนะครับ ถ้าใครอยากจะไปคิดต่อไปคิดได้เลยคือแยกเป็น 43 กับ 47 นะนูไอนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครูนะครับ